เอ้ยหายไป2-3 วัน เนื่องจากโทรศัพท์แบตเสื่อมนะครับ เอาไปเปลี่ยนแบตมา modify แบตมาใหม่นะ ว่าจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ยังไม่มีเงินนะครับ ก็ยังมันนี่ก็ยังขาดแคลนนะครับกับพบกับผมอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วทิดโยคนบ้าคนบอคนซื่อคนเจอนะครับนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรกินอีกแล้วครับ กินอีกแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรที่ถ่ายทำนะครับ ก็ไม่มีคลิปทำกับข้าวทำอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรอุปกรณ์อะไร ก็เพิ่งจะซื้อข้าวซื้อ กระทะมานะครับหม้อหุงข้าวก็ยังไม่ได้ ซื้อนะครับนะ ก็ ซื้อของกินไปก่อนนะครับนะกับวันนี้ก็มีเมนูเด็ดอีกแล้วครับคุณผู้ชมนะนี่เรามีนี้ หุยแซ่บแซ่บฉู่ฉี่ปลาสวายครับคุณผู้ชมโอ้อยากกินมานานแล้วครับโอ้ปลาสวายชิ้นใหญ่ๆโตๆว้าวว้าวว้าวนี่มีผัดมะเขือยาวครับผัดมะเขือยาวเสริมด้วย วิตามินด้วยมะเขือยาวนะครับนะมะเขือยาวผัดใส่หมูครับ นี่ข้าวของเราก็มีข้าวน้ำแดงข้าวยินหยางนะครับนะบ้าข้าวกล่องข้าวไร่ครับ ผสมข้าวขาวนะครับ กินผสมกันไป เพื่อสุขภาพนะครับนะ วีว่าวไหลก็ยายหายนะครับ นี่ผักสดของเราก็มีนะครับ นี่กีปันเลื่อยคือเก่าครับ มีแตงมีบะเขือ เสริมด้วยนี่อีกนิดนึง บำรุงกระดูกนะวิกระชายเล่นกินสดๆกันไปเลย ใครจะบ้าเหมือนผมมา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  ไม่นอก เบาหลายยายหายอุ้ยข่าวหล่นไปแป๊บนึงนะครับเอา เอาอุ้ย เบาหลายยายหายแล้วครับ มือนี้ก็ไม่มีอะไร ก็มีแต่กับข้าวแค่นี้ครับนะ ก็กินดีมาก มีนะอี ก็อย่าบ้าบอนะครับนะ อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนบอนะครับนะมาเมื่อเราจากการเติม วิตามิน อาหารนะครับ กินให้ครบ5หมู่นะครับ ผมรู้สึกผมจะมีอยู่3หมู่นะครับ3หมู่4หมู่นะครับเนาะ ของหวานก็มีกล้วยนะครับ <laughs> ชื่อมาหลายวันมันก็ไม่ใช่เน่านะครับเสีย กำลังหวานช่ำเลยนะครับนะ นะหมู่ที่5ไม่ไปครับ หมู่ที่5ไม่กินนะครับนะโอ้ไม่ไปครับหมู่5นะครับหมู่5เขาประหยัดไฟเขาปิดไฟมันมืดครับมันมืดมืดมืดตึ๊บเลย ก็เลยไม่อยากไปนะครับนะมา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 อะไรให้ผู้ชมมาพี่น้อง อุ้ยจวดจวดกันเลยว่าอะไรให้นะคุณผู้ชมโอ้โห มามา นะจวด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 กันเออมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับผมนะ มา มาเด้อมาเด้อ มาแล้วผู้ชมอดรนทนไม่ไหวแล้วครับนี่นะครับน้ำสมุนไพรต้มก่อนสัก หน่อยก่อน ร้อน สดปั่น ดีกีเนาะไม่ใช่ดีกีนะครับน้ำร้อนนะครับ อุ้ยจวดๆน้ำลายไหลเปล่าไหลใหญ่ให้อุ้ยเล่น เอาเสริมโปรตีนก่อนชม ผัดมะเขือยาวนะครับเนาะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ซื้อพริก ซื้อหอมกระเทียม ซื้อปลาร้าเลยนะครับเนาะว่าจะตำส้มตำกิน แซ่บแซ่บ แซ่บนัวๆ อร่อยอร่อย นะครับแกงถุงละ30 บาทครับ จะซื้อถุงละ10 บาทมันก็กินในมือเดียวนะครับคุณผู้ชม มามามา นี่อร่อยอร่อย ปลาสวายชิ้นใหญ่ๆไปเลย แก่ไปหน่อย หลังอันนี้ของหวานไว้ทีหลัง ไม่ดีนะครับไม่ดีอย่าไปทำตามอย่างผมนะกินข้าวไปกินน้ำไปด้วยอย่างนี้ ไม่ดีนะครับนะนอกจากมันจะแกล้งติดคอจริงก็กินนะครับนะ กินข้าวไปกินน้ำไปด้วยมันทำให้อืดนะครับนะ ไม่ได้กินนานคุณผู้ชม จะทำกินเองก็ไม่ได้ปลูกนะมะเขือนะ ปวดใจ แซ่บๆนัวๆชม กินอย่างนี้แหละกับข้าวเนาะ ไม่มีลาบไม่มีอะไรเข้าดอกนะ ไม่มีอะไรจะถ่ายทำให้ดูคุณผู้ชม มีเท่านี้ มีกับข้าว มีกินกับข้าวโชว์เนี่ยนะ กับถ่ายภาพธรรมชาติบ้างนะ เจอสัตว์เลี้ยง สัตว์โลกอะไรที่มันน่ารักน่ารักก็ ถ้ามีโอกาส ยังไม่เต็มก็จะถ่ายให้ดูนะครับนะ ใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ ก็บรรยายกันสดๆไปเลย ซูชิปลาสวายมันสุดยอด แข็งยังกรอบ ผักทั้งหมดนี่ซื้อมาในราคา 25 บาท นะ อย่างนิดหน่อย ธรรมดาที่จริงก็ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนนะครับนะ พยายามเคี้ยวให้มันละเอียดนะครับนะ อันนี้รีบไปถ่ายทำให้ความมันได้อรรถรสชาตินะครับ ก็อย่าลืมครับ มีโอกาสตำแตงผมดูนะ หรือทำกับข้าวกินนะ เกรงใจด้วยครับ ที่พักอยู่ห้องเช่านะครับเนาะ ทำกับข้าวแล้วมันก็อาจจะดังไปข้างล่างนะ หรือไม่ก็กลิ่นมันรบกวนเขาอะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสนานๆอยากทำก็จะทำนะครับนะ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ยาวไปเดี๋ยวก็ ถ้าไม่มีคนผู้ชมก็เป็นคลิปยาวไปเฉยๆเนาะ ก็ เอาประมาณนี้ครับนะ ยาวไป ผู้ติดตามผมไม่ค่อยมีหรอก มีแต่กองปราบจ้องจะมาจับนะ เห็นผอมกระหล่อมเกินเลยต้องได้กินนะ กินเพื่อ เฮ้ย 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 มา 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 ครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับนะ ดีกว่าไม่ออกไม่อะไรเลยนะครับนะ แล้วจะบ่นว่าเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ได้นะครับ ห้ามบ่นให้ใครฟังนะครับนะ ร่างกายดีไม่มีขายแล้ว ต้องเว้นเราหาออกกำลังแล้วก็ สร้างเอาเองนะครับนะ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านทุกคนมีความสุขความเจริญครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะก็ ดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะ ขอให้ท่านทุกคนร่ำรวยร่ำรวยมีเงินในทองนะร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกคนครับ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ